ตามนี้
ท่านท่านสมชาย
เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่และน่าสนใจครับเราจะแปลคำเหล่านี้เป็นภาษาอังกฤษฝากท่านรองนายกแล้วก็ การท่องเที่ยวไทยจะสำเร็จได้แน่นอนถ้าคนไทยเราทุกคนครับ
ท่านท่านสมชายครับมีมีผู้ประท้วงเยอะเลยครับ
ผมผมผมขออนุญาตนิดเดียวท่านประธานครับผมผมณัฐวุฒิ
เชิญเชิญท่านรัฐมนตรี
ใสยเกื้อนครศรีธรรมราชส่งเข้าประกวดครับท่านประธาน
ครับไม่ไม่ใช่นางงามนะครับ
อ่าคือคือผมว่าไหนไหนท่านท่าน รองหัวหน้าพรรคฝ่ายแค้นท่านสมชายร้องเกือบทั่วแล้วนี่มันยังขาดไปอันหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตร้องเพิ่มเติมนะครับท่านประธานที่เคารพครับอ้าวลูกคู่แดนเซอร์เตรียมตัว โอ้โหโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โอ้โอ้โอ้
โอ้ โห
ท่านสมชายท่านร้องขาดไป
ท่านสมชายท่านร้องขาดไป
ฟังได้ไหมละเพิ่มอีกสักนิด
เพิ่มได้ไหมเพิ่มอีกสักนิด
ท่านร้องขาดอิดโปรดักชั่น
ท่านมาไอโรดักชัน
เขามีงานทำวีซีดี
เขามีงานทำวีซีดี
ไม่ร้องตอนนี้เขาจะว่าเอา
ไม่ร้องตอนนี้เขาจะว่าเอา
ร้องให้เขาและผมสวัสด
ร้องีให้เขาผมสวัสดี
ท่านท่านสมชายครับ ผมเห็นถึงความเป็นทีมงานของฝ่ายแค้นแต่ผมว่าสองท่านหลังสมัยหน้าคงไม่ได้รับเลือกแล้วล่ะครับ
ครับ ครับท่านประธานขอขอบคุณท่านณัฐวุฒิใสเกื้อนะฮะขอบพระคุณมากนะครับแล้วก็ฝากท่านรองว่า ถ้าเราต้อนรับต่างชาติดีๆนะครับอย่างที่เขากล่าวว่าเป็นธรรมเนียมไทยแท้แต่โบราณใครมาถึงเรือนชานต้องต้อนรับ ตามมีและตามเกิดให้เลอเลิศกายากว่าจะกลับถ้าเราทำได้แบบนี้ ท่องเที่ยวไทยรุ่งโรจน์แน่นอนด้วยความขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณท่านสมชายครับท่าน ท่านพ่อใหญ่ครับพ่อใหญ่เชิญครับ
เออขอ สอบถามอีกสักเล็กน้อยไม่ทราบว่า เอ่อโฆษณาเกี่ยวกับพัดลมโอกาวาหรือเปล่า ตะกี้ร้องถึงหรือเปล่า หูหูไม่ค่อยดี อ๋อถึงถ้าเราไม่เอ่ยคำว่าพัดลมโอกาวาเดี๋ยวโอกาเขาจะว่า
ขอบขอบคุณท่านรองนายกที่เป็นห่วงนะครับ ท่านรัฐมนตรี
ท่านประธานสภาครับ เมื่อตะกี้ท่านสมชายร้องได้เพราะมาก แต่ไปขอบคุณท่านณัฐวุฒิแล้วไม่ขอบคุณผมครับซึ่งเป็นลูกคู่ตลอดเวลาครับ ท่านประธานผมน้อยอกน้อยใจแต่ว่า ตั้งเหนือก็มีประเพณีครับท่านประธานครับ ประเพณียี่เป็งครับที่จังหวัดเชียงใหม่ ลอยโคมไฟตึงโคมไฟสีโคมไฟแสงอุ้ยงามทั่วฟ้าครับบับปอครับตั้งเจียงใหม่ยังมีงานประเพณีสงกรานต์เจียงใหม่ไปที่สุโขทัย มีประเพณีเผาเทียนเล่นไฟ และที่บ้าน ร้อยเอ็ดมีเผาเทียนเล่นไพ่ครับท่านประธานครับ
ท่านสมภาคครับเดี๋ยวมีผู้ใช้สิทธิพาดพิงนะครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮีจากร้อยเอ็ด เสียหายอย่างยิ่งเลยครับเผาเทียนเล่นไพ่ พูดอย่างนี้เนี่ยนะครับไม่ได้แล้วพี่น้องชาวร้อยเอ็ด ดูอยู่ นะฮะ ท่านต้องถอนนะครับเพราะถ้าไม่ถอนวันนี้แล้วผมเนี่ยนะครับ แก้ต่างให้พี่น้องชาวร้อยเอ็ดไม่ได้ เท่ากับว่าผมตีโง่แล้วอมครับท่านประธาน ต้องถอน
ท่านท่านสมภาคครับไปพาดพิงถึงพี่น้องชาวร้อยเอ็ด
ครับ ท่านประธานครับผมสมภาคชูโชติ ถ้าได้พาดพิงแต่ ได้พาดพิงจริงๆก็ขอสุมาแต่เจ้า สุมานะครับ ผมก็บ่น่าทิ้งสเปโตไปเลยครับท่านประธานครับ ขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณนะครับก็ไม่มีใครเสียหายนะครับต้องขออภัยแล้วก็ถอนกันไปเรียบร้อยแล้ว ท่านต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้นำฝ่ายแค้นนะครับซึ่งท่านนั่งดูการอภิปรายต่อเนื่องกันมาถึงสามสัปดาห์ ท่านจะได้มากล่าวสรุปการอภิปรายในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวของฝ่ายรัฐบวมนะครับเรียนเชิญท่านนันทนานันทวโรภาสครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพค่ะ ดิฉันได้นั่งฟังทั้งสมาชิกฝ่ายแค้นแล้วก็ทางฝ่ายรัฐบวมได้พูดนะคะ สิ่งที่ดิฉันอยากจะบอกเอาไว้ก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยมีจุดเด่นในการขายที่จะชักจูงให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาประเทศไทยเรามากมายนะคะเรามีตั้งแต่ทุ่งบัวตองภูชี้ฟ้าผาแต้มแก่งหินเพิงน้ำตกทีลอซูปราสาทหินพนมรุ้งซิมิลันเยอะแยะไปหมดเปิดสิคะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาให้ธรรมชาติเหล่านี้เนี่ยนะคะออกไปโชว์ชาวต่างชาติเรามีอาหารไทยที่รสชาติยอดเยี่ยมต้องพัฒนาในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมจริยธรรมให้คงอยู่เพราะคนมาเที่ยวเมืองไทยเพราะอยากจะรู้ว่าคนไทยเป็นยังไงไม่ได้ดูไม่ได้มาเที่ยวเมืองไทยเพื่อจะดูวัฒนธรรมตะวันตกอย่างที่เรากำลังเดินตามต่างชาติเราต้องช่วยกันส่งเสริมในเรื่องของพิพิธภัณฑ์ค่ะเมืองไทยเราเนี่ยนะคะพิพิธภัณฑ์น้อยมากเด็กบางคนไม่เคยไปพิพิธภัณฑ์เพราะไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน แต่ต่างชาติเขาพัฒนาเหลือเกิน ถ้าท่านรัฐบวมทั้งหลายสนับสนุนให้เอกชนทำค่ะ ต่างประเทศมีสมิธโซเนียนนะคะ ในอเมริกาเอกชนทำค่ะ แต่รัฐบาลสนับสนุนเมืองไทยเราถึงเวลาแล้วที่จะต้องมาสนับสนุนในเรื่องของพิพิธภัณฑ์ ระบบขนส่งมวลชนค่ะ ถ้านักท่องเที่ยวต่างชาติมาแล้วเจอรถติดมหาศาลล้านเจ็ดแบบขณะนี้เบื่อค่ะ แค่จะไปวัดสุทัศน์ห่างจากวัดพระแก้วไม่กี่กิโลเนี่ยนะคะสองชั่วโมงวันๆไม่ได้ไปเที่ยวไหนแล้ว และที่สำคัญก็คือรัฐบวมคะต้องแก้ปัญหาอาชญากรรมค่ะ เขามาเที่ยวเมืองไทยแล้วจะต้องให้ปลอดภัยสบายใจ ไม่มีปัญหาอุบัติเหตุ ถ้าเผื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะคะ การท่องเที่ยวของไทยก็จะเจริญรุดหน้า และที่สำคัญนะคะ การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นแหล่งรายได้ที่ดี แต่ถ้าเผื่อว่ารัฐบาลไม่บริหารจัดการทรัพยากรและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้ดีแล้ว ในอนาคตเราจะไม่เหลืออะไรเอาไว้ขายให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับตรงนี้เป็น แนวความคิดต่างๆนะครับผมเชื่อว่าถ้าท่านรัฐบวมเห็นด้วยก็คงจะนำไปใช้ได้นะครับ ท่านรองนายกท่านจะได้กล่าวสรุปในฐานะที่เป็นผู้แทนของนายกรัฐมนตรีนะครับเรียนเชิญครับ
ท่านประธานสภาโจ๊ก ท่านผู้นำฝ่ายแค้นท่านสมาชิกสภาโจ๊กที่เคารพรักทุกท่านครับ ด้วยความขอบพระคุณยิ่งนะครับในฐานะ ที่กระผม เป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินการ วางกลยุทธ์ยุทธศาสตร์แล้วก็พัฒนาวิสัยทัศน์ในเรื่องของการท่องเที่ยวของประเทศไทยนำเข้าสู่ภาคปฏิบัตินะครับ ที่ผ่านมานะครับต้องยอมรับว่า นโยบายการท่องเที่ยวของเรานั้นว่ากันประมาณสักสองปีสามปี Amazing Thailand Amazing กันแค่ สองสาม ปีแล้วก็กลับมาซบเหมือนเดิมครับ กลับมาซึมเหมือนเดิมอย่างนี้คงไม่ใช่การพัฒนาในระยะยาว สิ่งที่ผมอยากจะวิเคราะห์ในเชิงวิชาการสักนิดหนึ่งก็คือว่า เราทำอย่างไรที่จะให้การท่องเที่ยวเมืองไทยเป็นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนครับ เราต้องวิเคราะห์ว่าวันนี้ไม่ใช่การทำการตลาดในสิ่งที่ภาษาอังกฤษวิชาการตลาดเรียกว่า product marketing คือการตลาดโดยการโฆษณาเฉพาะสินค้าสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองไทย แต่เราต้องทำการตลาดในสิ่งที่การตลาดสมัยใหม่เรียกว่า consumer marketing คือการตลาดที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคหรือนักท่องเที่ยวครับท่านประธานครับ เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่หน่วยงานทางการท่องเที่ยวจะหันมาสนใจพัฒนาการท่องเที่ยวครับโดยเน้นการตลาดครับต้องดูให้ชัดว่าสินค้าของเราหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า products นั้นมันคืออะไรตอบสนองความต้องการเป็นที่ต้องการเขาจริงหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ price หรือราคา ราคานี้ consumer หรือผู้บริโภคเขารับได้หรือไม่แพงเกินไปหรือเปล่าผู้บริโภคก็ต้องแบ่งเป็นผู้บริโภคภายในประเทศกับผู้บริโภคต่างประเทศ เราต้องยอมรับในสัจธรรมและความเป็นจริงครับท่านประธานครับ มาถึง place หรือสถานที่นั้น ตัวนี้สำคัญอย่างยิ่งครับ เราจะต้องอำนวยความสะดวกครับ เราจะให้เขาเนี่ยมีโอกาสได้สัมผัสได้เข้ามาถึงที่เราเนี่ยในเชิงการตลาดสถานที่จุดของจำหน่ายในเรื่องของการจัดทัวร์ในประเทศไทยของเรานั้นต้องเพียงพอ เราต้องเน้นให้เกิดความทันสมัยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย และสำคัญอีกตัวครับท่านประธานครับคือโปรโมชั่นครับ โปรโมชั่นสำคัญที่สุด เราต้องส่งเสริมครับ เราต้องสนับสนุนในทุกรูปแบบ เราต้องมีสื่อให้ทั่วถึงและเข้าสู่กลุ่มเป้าหมาย เราต้องรู้ว่าคอน sumer หรือผู้บริโภคของเรานั้นอยู่ที่ไหนครับ ตลาดของประเทศไทยอยู่ตรงไหน อย่างที่ท่านนะครับสมาชิกพรรคนะฮะสมาชิกรัฐบวมได้พูดแล้วนะครับว่าจากการรายงานพบว่าคนไปเที่ยวในสเปน ในฝรั่งเศสหรือที่กรุงปารีสมากกว่าประเทศไทย เราต้องวิเคราะห์ว่าเข้าไปเที่ยวเพราะอะไร ประเทศไทยเรามีอย่างนั้นหรือเปล่า เราพัฒนาให้ได้ครับท่านประธานครับ นี่คือสิ่งที่เป็น long term ที่สุด ผมยืนยันกับท่านประธานอย่างยิ่งนะครับ เราจะต้องทำอย่างนี้ให้ได้ เราสร้างเป็นจุดขายในระยะยาว จะเป็นการท่องเที่ยวที่เราเรียกว่าการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนครับ เรามีนโยบาย long stay แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือนโยบายที่เรียกว่า long term คือนโยบายระยะยาวครับ ผมคิดว่าประชาชนคนไทยคือผู้ที่จะทำให้นโยบาย long term ของเราเป็นความจริง เราต้องช่วยกันครับพี่น้องประชาชนคนไทยครับ หลายท่านไม่รู้หรอกว่าเรากำลังเป็นเจ้าบ้านของการท่องเที่ยว เราจะคุ้นเคยกับการเป็นเจ้ามือมากกว่าการเป็นเจ้าบ้าน แต่ถึงเวลาที่เราจะต้องหันมาพัฒนาตัวเราเองให้เป็นเจ้าบ้านตอบรับกับการท่องเที่ยว ภาครัฐคือกลไกสำคัญในการที่จะอัดฉีดงบประมาณ ในการที่จะจัดการเกี่ยวกับเรื่องของกฎกติกาและกฎหมายให้พร้อมรับกับการท่องเที่ยว ประชาชนที่อยู่ในทุกภูมิภาคสถานที่ต่างๆของประเทศไทย ท่านคือเจ้าของบ้านเจ้าของประเทศที่แท้จริงที่จะต้อนรับแขก ซึ่งหมายถึงฝรั่งต่างชาติและคนไทยของเราด้วยกันเอง นี่แหละครับคือจุดรอดจุดฟื้นของประเทศไทย ฝากความหวังไว้กับคนไทยทั้งประเทศครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านสมาชิกสภาโจ๊กครับข้อคิดต่างๆที่ทางฝ่ายบริหารนะครับหรือฝ่ายรัฐบวมท่านได้นำไปปรับใช้เนี่ยก็คงจะเป็นประโยชน์กับประชาชนในระยะยาวต่อไปในโอกาสนี้ครับขอขอบคุณบริษัทบัวทอง Property จำกัดบริษัทที่รับวางแผนบริหารงานขายและด้านการตลาดให้กับโครงการบ้านจัดสรรแบบครบวงจร ขณะนี้มีโครงการคุณภาพให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ โครงการครับ ขอขอบคุณมาสเตอร์เบรนมาดเข้มรสนุ่ม หาซื้อได้ตามร้านจำหน่ายทั่วไป ขอบคุณท่านสมาชิกสภาโจ๊กทุกท่านนะครับ ทั้งผู้นำฝ่ายแค้น ฝ่ายแค้น ท่านผู้นำรัฐบวม ท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรี ฝ่ายรัฐบวมทุกท่านนะครับ ที่ให้ความร่วมมือในการประชุมสภาโจ๊กในเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งก็คงจะเกิดประโยชน์มากมายนะครับ ในการที่รัฐบวมจะได้นำไปเพื่อปรับปรุงและพัฒนาประเทศ เพื่อให้เกิดการท่องเที่ยวและหารายได้เข้าสู่ประเทศนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตปิดประชุมครับ